เมื่อกี้เราทอดปลาไว้แล้วนะคะปลาเค็มเจ อันนี้เดี๋ยวเรามาคั่วหอมกระเทียมพริกค่ะ ค่ะใส่หอมลงไปเลยค่ะ เราจะไม่ได้เผาพริกเผากระเทียมเผาหอมนะคะใช้คั่วเอาค่ะ ค่ะก็เอาใส่พอๆกันนะคะถ้าหอมสัก6-7หัว คือ เอามองเป็นว่ากะเท่าๆกันถ้าเราใส่ เท่าๆกัน เราอยากใส่สักสมมติว่าหอมสักกำมือนึง กระเทียมก็ประมาณนั้นแหละค่ะ เอาเท่าๆกันค่ะ เราไม่ต้อง ไปเผาถ้ามันไหม้มากเราก็เป็นสารพิษอีกสีดำๆขึ้นมา โอเคค่ะปิดไฟเดี๋ยวพี่สัวไปตำค่ะค่ะ หลังจากเราทอดปลาเค็มเจแล้วนะคะเดี๋ยวเรา มาปรุงไอ้นี่กันเลยค่ะ ตำป่นของเรานะป่นปลาเค็ม ค่ะอันนี้ก็คือหัวหอมกระเทียม ที่เราเผาแล้วค่ะ พี่สุจะตำ คุณยายบอกว่าดังมากเลยน่าจะหาผ้ารอง ท่าทางจะดีขึ้น ค่ะ นี่ค่ะ ถ้าไม่พอหรืออะไรเราก็มาใส่ต่อแต่จริงๆพี่สุว่าพอแล้วแหละเพราะว่าพี่สุอีก2ชิ้นที่เหลือเนี่ยพี่สุจะไปทอด หั่นให้มันเล็กๆอีกนิดนึงแล้วก็อยากจะไปทอดให้มันกรอบๆอะค่ะ นี่ก็พอแล้วแหละ กับพวกน้ำพริกเนี่ยมันน่าจะกรอบๆค่ะหมดแต่ตำเพลินค่ะ memory เครื่องโทรศัพท์เต็มค่ะพี่สุก็ ช่วงที่พี่สุ ไม่ได้ทันดูนะคะมันดับไปเพราะฉะนั้นพี่สุใส่มะนาว1ลูกนะคะมะนาว1ลูกแล้วก็ซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะนะคะกับผงปรุงรส1ช้อนชานะคะมันจะชิมแล้วมันจะพอดีค่ะ เสร็จแล้วพี่สุ หันมาอีกทีนึงตายแล้ววิดีโอดับไปแล้วโอเคค่ะพี่สุหันมาอีกทีนึงมันเสร็จไปแล้วก็พี่สุก็ตำนี้เสร็จพอดีเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือตำป่นของเรานะคะพริกขี้หนูพี่สุพริกขี้หนูเผานี่ มาทำที่หลังนะคะมาใส่ที่หลังเพราะว่าคุณยายจะได้ทานได้ด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยเลยค่ะ